สบายดีทุกคนเหลือเก้าหกก็ไลค์แล้วสองล้าน
ว่าแล้ว
ชาแนล
ของเพียงกู
โอ้ยมันอันนี้เนาะทุกคน
เป็นผู้อยู่ไซกู
คือแบบว่า
ความเบิด น้ำทอง
ไม่ที่ว่าจะได้ดีเนาะทุกคน อย่างที่ทุกคน
แต่ว่าที่
ทราบก็คือลามาอ่า ลำหน้าอยู่ผากเซ่เนาะทุกคนลำหน้าเซ่เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็
ชีวิตไปเขาเบิดกู ผมเบิดแหละ
เกิดเรื่องบ่คาดฝันขึ้นบ่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะทุกคนก็คือ
ฮะ
ดำหน้าบ่ทันแล้วเนาะทุกคนยังอีกประมาณหาให้กะ บ่ได้ดำต่อเลยเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน คือแบบบ่ฮู้ว่ามันสิท่วมอีกดนปานใดเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่ามันสิท่วมไปฮอดไสเนาะทุกคนเดี๋ยวลาสิให้เบิ่งเนาะว่า
ช่วยกูที่ต้องหมู เหรอ เรือหน้าหาให้มันเกิดมาที่
น้ำท่วมส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ
ทำจากมือที่หนังใส่ครับ
นี่เนาะทุกคนสภาพหน้าตอนนี้ก็คือน้ำเข้ากำลังเที่ยงเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
แล้วก็ อันนี้แม่นไร่นาที่แบบว่า
น้ำท่วมเลยนี่น้ำท่วมแล้ว
ลาเอ่อไร่นาที่แบบไถไว้เดี๋ยวเนาะทุกคนสองไร่แล้วก็ไร่ที่มีรถไถก็คือ
เรือหน้า
ไร่ที่เป็น
หน้าจอ
ตะกร้าเนาะทุกคน
เรือหาให้
ก็
เรือตะกะ
ท่วมแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิพาออกไปเบิ่ง
มาเลย
อู้ยังนะ
ได้
พู้นเนาะทุกคน
เรือ
ก็คือท่วมท่วมเบิดเลยเนาะภาคนั้นภาคนั้นคือว่ามันสิบ่ท่วมเนาะเพราะว่ามันเป็นโนนก็ท่วมคือกันเนาะทุกคน นี่ก็บ่อนนี่ก็ อันไร่นี้สองไร่นี่แม่นสามไร่นี่แม่นดำ สี่ไร่เนาะเบื้องนี้สี่ไร่เนาะเราดำดำหมู่บ้านนี่เนาะ ก็ท่วมแล้วก็
มา
สองไร่ตัวนี้ก็ บ่ทันดำคาดไว้ซื่อๆเนาะทุกคนก็ท่วมคือกันเนาะทุกคน
ไปไป ไปครับท่านผู้ชมผู้ชม
เดี๋ยวพาเดี๋ยวลาสิพาออกย่างไปเบิ่งข้างนอกเนาะทุกคน เออ ครัวจม <laughs> ครัวจมเลย ภาคนั้นก็เป็นนาเขาเจ้าเนาะทุกคนก็ท่วมคือกัน ตอนนี้บ่ฮู้ว่าทางบ้านนี่สิเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเอ่อ ฝนตกคือกันเนาะทุกคนตกแรงคือกันเนาะก็ เขาก็ย้านท่วมคือกันเนาะทางบ้านแต่ว่าทางนี้ก็ไปแล้วเนาะเรียบร้อยบ้านนาขาม ที่จริงอะมันก็บ่ได้หมายความว่าเออแบบท่วมหลั่งขึ้นมาแต่เซเนาะบ่แม่นว่าท่วมแบบนั้นเนาะมันเป็นน้ำที่แบบว่า มันเข้าใจว่าเออมันมันแบบมันตกดินเลยแล้วมันอังหั้นนะมันไหลบ่ทันเนาะทุกคน เดี๋ยวลาสิออกพาออกไปเบิ่งทางเนาะทางที่แบบว่านี่เนาะทางถนนนี่เนาะ เดี๋ยวลาสิออกไปพาไปเบิ่งข้างนอกเนาะทุกคนเนาะ อู้น้ำ คือยังยังเลยยังน้ำออกไปเลยเนาะทุกคน เปียกอ้าถือจ่อง ลืมลืมเอาอ่าเอียงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมื่น <laughs> ลืมเอาขาตั้งกล่องมาเนาะทุกคนขาจับของมาเลยแบบต้องใส่มือแบบนี้ หัวก็จมไปแล้วโอ้โอ้ จมเลย จมดิ่งเลย เนาะทุกคน หนทางก็คือแบบ อืมนะนะ ถ้านี่เป็นทางเขาในบ้านเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเสเบิ่งเต็มๆเนาะทุกคน นี่เนาะนี่เป็นทางเขาในบ้านของบ้านนาคามเนาะทุกคน ก็หน้าเขาเจ้าท่านน่ะก็ท่วมคือกันเนาะทุกคน เขาเจ้าก็ลำแดะหมู่บ้านนี่คือกัน แล้วก็ทางนี้เป็นภูเนาะทุกคนทางนี้ก็ออกไปก็เป็นทางถนนใหญ่เนาะทางเดที่สิบสามนั่นแหละเนาะทุกคนก็ออกไปนี่ ออกไปนี่ก็แม่นเนาะออกไปบ่บ่ไกลดอกเนาะทุกคนอืมสุดสุดนี่ก็แม่นแหละสุด อ่ากายกกไม้ใหญ่กายกกไม้ใหญ่ หม้องอ่าหม้องนี้ก็ก็แม่นแหละเนาะทุกคน ตอนนี้บ่ฮู้ว่าทางน้ำเซน้ำนองอยู่บ้านมันขึ้นส่ำใดมันลงส่ำใดเนาะทุกคนก็อาจสิขึ้นแหละเพราะว่ามันตกรินเลยแต่ แต่คืนนี้พู้นเนาะทุกคนประมาณ ตีหนึ่งเนาะทุกคนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งมาเลยก็ ตกแฮงมาเลยเนาะทุกคน
หัวกูจม
ตอนนี้หีลาหันมาอยู่นาคามเนาะทุกคนมาอยู่นาเนาะอยู่นาคามมาลำนานี่แหละ ก็ลำบ่ทันแล้วซ้ำเนาะก็ เพราะว่าท่วมแหละ บ่ฮู้ว่ามันสิบกอีกมื้อใดเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าต้องใช้เวลาจักมื้อมันจั่งสิบกแล้วก็อุ๊ย มื่นมื่น แบบว่า <laughs> ต้องใช้เวลาจักมื้อมันจั่งสิบกแล้วจั่งสิลำได้บ่ฮู้ว่าแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิลำได้จักบ่เนาะเพราะว่ากล้ามันก็ยังน้อยแบบว่าน้ำมาท่วมจั่งซี้ซ้ำก็ย้านว่ากล้าบ่ยังก็ปานนี้เนาะทุกคนถ้ากล้าบ่ยังละอาจสิได้หยุดติเนาะถิ้มไร่นาแบบว่าบ่ได้ลำก็หาไร่เนาะทุกคนปะหาไร่แล้วก็ซุมลำไปแล้วก็บ่คงบ่ทรงสิเหลือเนาะทุกคนเนาะ ก็อาจสิถิ้มสิปะไปก็ จะได้แล้วมันแบบว่าเฮ็ดบ่ได้อีหลีเนาะมันท่วมแรงจั่งซี้เนาะ ก็จำเป็นต้องได้ปะ คือแบบกะลางเถียงหลานี่มันแบบว่ามันมัน มันใกล้คลองเนาะทุกคนมันเป็นคลองแคมทางหั้นนะแล้วบัดนี้เถียงอะมันเป็นเถียงที่แบบว่า อ่าอิหยังอะมันอู้ มันหลุบเนาะทุกคนมันอยู่หม้องหลุบเออมันอยู่หม้องหลุบมันก็เลยแบบ ท่วมง่ายเนาะทุกคน จั่งว่าอยากรู้อยู่คือกันว่าทางบ้านสิเป็นจั่งใดตอนนี้เนาะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเออฝนตกแรงคือกันเนาะทุกคนเนาะ ไปเนาะทุกคนหลังจากที่เขามามึงยาเดี๋ยวลาสิพาทุกคน อ่า ออกไปเบิ่งเอ้ยออกไปเบิ่งหน้าเนาะทุกคนออกไปเบิ่งหน้าของลาเบื้องห้องเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็จะสิบอกว่า แบตในโทรศัพท์ก็เหลือประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะทุกคนก็แบตก็บ่มีเนาะทุกคนไฟเก็บแสงก็ อ่า เก็บบ่ได้เพราะว่า มันแบบฝนตกจังซี่แหละเนาะทุกคน มันตกติดต่อกันเดือนมานี่ก็สองสามมื้อแล้วเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้หันแห้งกว่าหมู่เนาะทุกคน มื้อนี้ตกแห้งสุดเนาะ อ่าเนาะทุกคน กะกะที่ลกไว้เมื่อวานนี้เนาะมันมันอันนี้เบิด กาที่ลกไว้มันก็อยากจมไปน้ำน้ำแล้ว กาที่บ่ทันได้ลกมันก็ อันนี้เดี๋ยวอู้น้ำไหลแห้งอะลิ น้ำจนโดนคัน น้ำโดนคันหน้าอะไรอ้ายแมงดาหน่อย บ่ได้ใส่เกือบโบกมาซ้ำ เหยียบห้อยกับบ่จัก เสียดายนะเด้ทุกคนเอ้ยเสียดายกะเสียดายเขาที่แบบลำไปว่าอันนี้เพราะว่า ลำไปบ้านนี่ค่ะกะยังน้อยๆนึงเขายังน้อยๆนึงเนาะทุกคนมันก็ อันนี้เนาะ บ่ทรงสิรอด กะซุมนี้ซุมมันอุ้ย ไม่ไม่ไม่ค่าเขา เดี๋ยว โอ้ยสิไปจับกับยางมาผิดแล้วเนาะ มันมาจะเอาขึ้นเนาะทุกคน มาจะเอาขึ้นซะ แล้วมันไปเหี่ยอยู่พุ่นเดี๋ยวจะได้บัดนี้ ก็คือ เออหอดใจได้ <laughs> เออกาซุมนี้ที่มันเขียวเขาซุมนี้ที่มันเขียวก็เพราะว่า อ่า เฮาลำก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าลาลำก่อนเนาะลาลำเท่านี้ก่อนลำเท่านี้แล้วก็ป้าไว้แถวหนึ่งก็คือสองไร่นี่มันสิเป็นตะกะเนาะทุกคนก็ลาก็เลยป้าไว้ค่ะแต่สองไร่นี่เป็นไร่นาแล้วก็สองไร่ทั้งเทิงอีกเนาะป้าไว้ว่าป้าไว้เป็นทางรถว่าซั่นซะ ก็เลยแบบขึ้นไปลำทางนู้นก่อนเนาะทุกคน บัดนี้ลำนู่นลงมาแล้วเขาว่ากะบ่พอเนาะทุกคนกะสิบ่พอเนาะ กะได้กะหน่อยมาดำหมองรูปจะคือจังซี่แหละ กะพัดว่าน้ำมาแห้งซ้ำ อืม เฮ้ยตกหลุมหลุมโทรศัพท์ตกน้ำเจ้าแย่นี่ เดี๋ยวพาแล้วลาสิ เดี๋ยวลาสิพาไปเบิ่งน้ำห้องเนาะทุกคนมันเป็นห้องห้องบ่ใหญ่ดอกเนาะเป็นห้องหน้า ของลาเองนี่แหละ แบบห้องที่มันแบบไหลลงคลองเนาะทุกคนมันไหลบ่ทัน ห้องมันไหลบ่ทันมันเลยเฮ็ดให้น้ำแบบอังขึ้นทางเบื้องโน้นนี่แหละเนาะทุกคน น้ำล้นคันคูคัน ทุกคันคือแบบน้ำล้นเบิดเนาะน้ำล้นคันเนาะทุกคน โอ้ยดำไปเมืองบ้านนี่อีนะหมองนี่จนมันบ่เห็นเขาอ้ายนี่เนาะทุกคนมันเป็นห้องเนาะอืมจนบ่เห็นเนาะสนเขาเห็นอยู่ว่าทุกคน เพราะว่าลำลำเมืองบ้านนี่เนาะให้สุดนี่นี่จนบ่เห็นว่าสนเขาพูนเนาะทุกคนยาวเลยจนฮอดเบื้องนะพูนจนฮอดพูนพูนเลยเนาะทุกคนนั่นแหละให้หน้าลาเนาะก็ท่วมท่วมเบิดเลย เบื้องนี้มันเป็นเบื้องรูปเนาะทุกคนเบื้องที่แบบว่ามันอันนี้น้ำมันก็เลยแบบท่วมง่ายเนาะบ่รู้ว่ามันสิท่วมอีหลีแบบว่าท่วมจนแบบไปบ่ได้คือมึงหันบ่เนาะในปี อ่าในปีสองพันสิบแปดหรือสองพันสิบเก้านี่เนาะทุกคนสองพันสิบเก้าเนาะที่แบบว่าน้ำน้ำท่วมแรงที่สุดเนาะทุกคนจนแบบ อ่าบ้านนาคามบ่บ้านอิหยังก็ดีเนาะทุกคนที่แบบว่าอยู่ไกลทางก็ท่วมเบิดเลยเนาะทุกคน แบบเป็นการท่วมครั้งยิ่งใหญ่เลยเนาะทุกคนบ่รู้มันสิเป็นแบบนั้นอีกหรือบ่เนาะตอนนี้ก็คือแบบสงสารตัวเองแรงเนาะทุกคนอีตนตัวเองแรงเพราะว่าเป็นหยังเนาะเพราะว่าเราลำนาบ่ทันแล้วซ้ำเนาะทุกคนก็ยังอีกแค่ห้าไร่หั้นนะเนาะทุกคนห้าไร่เท่านั้นละก็ลำต่อบ่ได้เนาะเพราะว่าคือจั่งซี้แหละ มัน มันฝนตกดินจั่งซี้เนาะมันก็น้ำหลายจั่งซี้มันดำบ่ได้เนาะกล้าก็หลกบ่ได้จั่งซี้โอ้ย้านมื่น <laughs> ก็แค่ห้าไร่เท่านั้นนะ จากที่แบบว่าเมื่อวานนี่ก็เว้ากันแหล้วเนาะเว้ากันกับแม่กับแม่เฒ่าแล้วเนาะว่า เออมันกล้าก็สิบ่พออยู่แล้วหั้นนะ แบบกล้าก็สิบ่พอจักสิไปหาอยู่ไสมาเติมใส่ให้มันพอห้าไร่มามื้อนี้เพราะว่าอ้าวหลังจากที่กล้าบ่พอแล้ว เออ นอกจากที่กล้าสิบ่พอแล้วฝนยังมาตกค่ำจนน้ำท่วมอีกเนาะทุกคนเนาะก็จักสิเฮ็ดจั่งใดต่อเนาะบ่จักสิเฮ็ดคือกันเนาะทางนี้ก็อยากก็อยากรู้ว่าทางบ้านเป็นจั่งใดแหน่เนาะทุกคน เดี๋ยวหลาสิให้สาวปิวถ่ายรูปมาให้เนาะทุกคนว่าทางในบ้านเป็นจั่งใดแหน่เนาะทุกคนเดี๋ยวหลาสิอินเสิร์ตให้เบิ่งเลยเนาะทุกคนหลาสิขึ้นให้ภาพให้เบิ่งเลยเนาะก็โอ้ มันแบบ มันเว้าหยังบ่ออกเลยตอนนี้คือแบบ ขอให้หยุดเนาะ มีแต่ว่าภาวนาขอให้ฝนหยุดเนาะทุกคน ขอให้ฝนหยุด ขอให้น้ำลดลงไวๆเนาะ ให้หลาได้ได้ดำนาเนาะทุกคน เพราะว่ามันยังอีกน้อยเดียวหนึ่งหั้นนะ มันยังอีกแค่ห้าไร่เท่านั้นเนาะ คันคันสมมุติว่าได้ดำเนาะห้าไร่นี่ก็มื้อนี้ก็มื้อนี้กับมื้ออื่นก็พอดีแล้วเนาะทุกคน อีกสองมื้อเท่านั้นหลาก็สิได้กลับบ้านแล้ว เพราะว่ามาตกจั่งซี้ซ้ำมันแบบก็จักเหิงปานใดแหละสิได้กลับบัดนี้ เพราะว่าบ่รู้ว่ามื้อใดฝนสิเซาตกเนาะทุกคน มื้อใดสิได้ดำต่อจั่งซี้นะ ย้านมื่น ก็นั่นแหละเนาะทุกคนก็ โอ้ย อยากรู้ อยากอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านแรงตอนนี้เนาะ อยากรู้ว่าทางบ้านเป็นจั่งใดแหน่เนาะ คิดคิดแบบมันบ่มีคนอยู่เรือนพอคนเนาะทุกคน เพราะว่ามีพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็อยู่เรือนนอกเลาเนาะ เรือนเราก็อยู่เรือนเลาเองเนาะ ก็เรือนที่หลาอยู่กับแม่เฒ่านี่มันแบบบ่มีไผอยู่เนาะบ่มีไผเบิ่งเนาะ ก็มีแต่ว่าให้แม่เข้ามาเบิ่งให้เนาะ อยากรู้คือกันว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ อยากอยากเมือเบิ่งแต่ก็เมือบ่ได้ น้ำเซก็คงสิขึ้นแรงเนาะทุกคน น้ำเซก็คงสิมากเติบแหละ เพราะว่าแม่หลาเที่ยวมาดำนาช่วยนี่ก็เลาก็บอกอยู่ว่าหมู่บ้านเลาก็บอกว่าน้ำน้ำเซมันขึ้นแรงเนาะทุกคน แต่มื้อแลงมื้อคืนนี้เขาว่า แล้วมื้อคืนนี้เขาว่าฝนตกห่ำอีกก็แฮ่งสิขึ้นกว่าเก่าเนาะทุกคนก็อยากไปเบิ่งอยู่ว่ามันสิขึ้นแรงส่ำใดเนาะ แต่ก็มันก็ไกลเติบอยู่เดะก็คันสิไปเซอันนี้ ถ้าสิไปหาเซก็ดีเนาะทุกคน ก็นั่นแหละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้หลาก็คงสิขอจบกันเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หลาเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ่มีมือบ่มีมือบ๊ายบายแล้วทุกคนเพราะว่าคากลางจอ